อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ เกี่ยวกับแบบบ้านต่างๆนะคะอ่าอันนี้เริ่มต้นด้วยแบบบ้านที่เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะคะ ดูซิว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้างนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ก็อันนี้นะคะเอออันนี้ความหมายเนี่ย เวลาเรามองมองเข้าไปในบ้านเนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ยคือฝั่งเสือขาวเนี่ยหายไปเยอะเลยเห็นไหมแต่เนี้ยฝั่งอันเนี้ยมังกรนะคะ อันนี้เต็มเนื้อที่ใช้ได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยเราหายไปความหมายคืออะไรที่ฮวงจุ้ยเนี่ย อะไรที่น้อยไปหรือมากไปไม่ค่อยดีนะ มันต้องพอดีพอดีนะคะ อันนี้หายไปเยอะเลยนะ หายไปครึ่งตัวบ้านเลยนะ ทำให้ฝั่งเนี้ยเสือขาวคือหมายถึงผู้หญิงนะคะ ก็จะเสียเงินเสียทอง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ บ้านนี้ไม่ค่อยมีเงินเก็บนะคะ มีก็มีเหตุต้องให้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยนะคะ แต่ถามว่าเรามีวิธีแก้ไหม มีนะ แก้ง่ายๆสไตล์อาจารย์อีฟนะคะ อาจารย์หงหยกนะคะ ก็วิธีแก้นะคะ ก็มองจากปลายหลังคาด้านนี้ กับปลายหลังคาด้านนี้นะคะ วิ่งให้มาบรรจบกันนะคะ จินตนาการนะ จินตนาการ แล้วก็มองปุ๊บ อ่า วางต้น ต้นไม้ตรงนี้ก็ได้ หรือโคมไฟสนามก็ได้นะคะ วางตรงจุดนี้เลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ เอ่อ บ้านเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ความหมายคือมองจากฟ้าลงมานั่นเองนะ แล้วบ้านเราเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็หลังคานะคะ ลักษณะนี้เขาเรียกมันเป็นเอียงไง เอียงเหมือนเพิงหมาแหงน อันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆเขาไม่ชอบนะ แต่ด้วยคนรุ่นใหม่ชอบกันก็มันมีวิธีการแก้อ่า อย่างเงี้ยเนาะ พยายามทำคิ้ว ทำคิ้วแบบนี้ให้มันเป็นลักษณะเหมือนหนีออกจากกันว่า เออ ตัดให้ว่าตรงเนี้ยเสมอกับพื้นนะคะ ก็คือเป็นแนวขนานนั่นเองนะคะ หมายถึงไอ้ส่วนที่เอียงไปก็ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นหลักแบบแก้เคล็ดนะคะ ก็ช่วยได้ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็อย่ามาเรามีเวลาพอนะคะ มีแบบบ้านนะคะ อันนี้แบบบ้านที่แนะนำลูกศิษย์ไปว่าอันนี้สำเร็จแล้วเห็นไหม บ้านจะเป็นสี่เหลี่ยมดีเลยนะคะ แต่ว่าเออลูกศิษย์ขอว่า <laughs> ขอให้ยื่นมานิดนึงจะ จะวางที่จอดรถเนาะ ก็วิธีแก้ก็เหมือนเดิมง่ายนิดเดียวก็มองจากปลายหลังคานี้กับปลายหลังคานี้มาบรรจบกัน แล้วก็ตรงนี้วางต้นไม้หรือวางโคมไฟตรงนี้นะคะ คือมองจากฟ้าลงมาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ กับอีกอันนึงอันนี้บ้านของลูกศิษย์ท่านนะคะ น้องเมย์นะคะ มีต้นไม้อยากปลูกต้นไม้เยอะนะคะ ก็ตรงเนี้ยเวลาปลูกเขาก็ให้ปลูกขนานไปกับตัวบ้านจะดีนะคะ อย่าปลูกในลักษณะที่ว่าทำแบบเป็นร่องชนบ้านตัวเอง อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เจอเขาเรียกปลูกบ้านแล้วทำให้บ้านตัวเองพัง อันนี้ไม่ได้นะคะ ควรจะเอาไปแก้ไขนะคะอ่ะอันนี้เราเหมือนกันนะคะ ทุกท่านที่อยากที่จะสร้างบ้านให้ถูกต้องตามตำราหรือว่าอย่างน้อยสบายใจก่อนการปลูกนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้กันนะคะ แก้แบบง่ายๆสไตล์อาจารย์อีฟนะคะ ก็เข้าไปติดตามผลงานกันได้นะคะ ที่เอ่อฮวงจุ้ยอาจารย์หงหยกนะคะนะคะ แล้วก็ อ่า หรือแฟนเพจที่ฮวงจุ้ยอาจารย์คลังจินดาก็ได้นะคะ อ่า เป็นรูปคุณพ่อนะคะ สีเขียวๆอ่า วันนี้ก็ขอ กราบจากลากันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมีความรู้ดีๆก็จะมาหามาให้ความรู้กันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ